ครับผมชื่อเป็นผู้จันครับ ผมเลือกเป็นโควต้ารุ่น L50 เพราะผมชอบใจครับรถตัวนี้ครับ ผมตัดใจตัวแทรกเตอร์คันนี้มาครับผมชอบใจครับดันดิน ดันลูกรางถนนลงนาปานนาตีนาดีมากเลยครับ ที่ ผมตัดสินใจซื้อรถคันนี้เพราะถูกใจเซลมากครับทำงานดีมากพูดดีเข้าใจง่าย แล้วลูกค้าเป็นเยี่ยมครับชอบครับ
นี้นะครับสามารถที่ใช้นะครับน้ำมันนะครับ B20 ได้เลย ก็มันประหยัดไปประมาณ 3.25 บาทต่อลิตร อันนี้สามารถใช้ได้เลยนะครับการทำความสะอาดนะครับดึงนะครับเฉพาะตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็เป่านะครับจากข้างในออกข้างนอกนะครับตัวในนะครับปล่อยเลยไม่ต้องไปยุ่งนะครับการใช้งานนะครับอยู่ที่นะครับ 1,000 ชั่วโมง นะครับหรือ 1 ปีนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนครับเวลาการใส่อย่างที่ผมบอกนะครับมันจะมีลูกศรนะครับเอาตัวนี้ดันขึ้นอย่างเดียวนะครับแล้วเอาปากเป็ดเนี่ยนะครับเอาลงล่าง ขนาดนี้มันจะจับมีดเลยนะครับ เดี๋ยวต้องควรที่นะครับขึ้นรถ พยายามนะครับหลีกเลี่ยงในการซื้อพวงมาลัยครับ